ภัยจะสัมภาษณ์ดรกันภัยแล้วดรกันภัยฝันว่ายังไงนะ
อ๋อ เมื่อคืนฝันว่า
เมื่อคืนนี้คือวัน
เห็น เมื่อคืนวันที่สองวันที่สองหลังจากหวยออก
เป็นวัน วันพุธเนาะวันพฤหัสอ่ะวันพฤหัส
ใช่ใช่ใช่วันคืนวันพฤหัส
จ้ะ
ฝันว่าไปเห็นมีงูสองตัวตัวหนึ่งตัวดำนะทีนี้เราก็กลัวงูทีนี้ไม่รู้อีท่าไหนเราก็สับงูเหลือแต่หัวเหมือนกับแผ่แม่เบี้ยเฉพาะหัวอะค่ะ
เอาอะไรไปสับอ่ะ
ไม่แน่ใจว่า ตัดมันยังไง เพราะว่ารู้สึกว่าเอามีดหรือว่าเอาอะไรอย่างเงี้ยสับมันเพราะว่าเรากลัว
อืม อ๋อ
แล้วมันยังไม่ตายแล้วก็โผล่แต่หัวหัวหัว
ไป แม่เบี้ยเหรอ
ใช่ใช่แม่เบี้ย
แล้วมีเลือดมีอะไรไหม
ไม่มีเลือดนะไม่มี
แล้วงูตัวใหญ่ประมาณไหน
งูตัวใหญ่มากเลยใหญ่ใหญ่เท่าฝ่ามือใหญ่กว่าฝ่ามือนี่แหละ
โอ้ใหญ่กว่าฝ่ามือแสดงว่าเป็นเหมือนเท่าเสาเลยประมาณเสา
ใหญ่ใหญ่ใหญ่ใช้ได้ ใช่ตัวสีดำนั้นถูกตัดอีกตัวหนึ่งก็ไม่รู้เลื้อยไปไหน
อืม
แต่ว่าสองตัวเห็นสองตัว
แล้วไปเจอในป่าหรือเจอแถวบ้าน
เจอเหมือนป่าป่าแหละแต่ไม่ใช่ป่ารกนะอ่าธรรมธรรมดานี่แหละข้างๆบ้านอย่างเงี้ยเออแต่นึกไม่ออกว่าที่ไหนแต่ชัดเจนก็คือว่าเห็นงูตัวสีดำแล้วตัวสีดำมันตัดแล้วมันยังมีชีวิตอยู่แล้วมันก็เหมือนกับแผ่แม่เบี้ยน่ากลัวแค่นั้นแหละ
มันทำร้ายเราไหม
ไม่ทำร้ายไม่ทำร้ายแต่เราอะไม่รู้เราไปตัดเขาหรือว่าโดนตัดยังไงนี่แหละเหมือนกันโดนตัดมาเหลือแต่หัว
ตัดเนี่ยขาดเป็นท่อนๆเลยใช่ไหมขาดออกจากกันไหม
คือท่อนมันมันไม่รู้ว่าหางไปไหน
เออ
แต่เหลือแต่หัวเห็นแต่หัว
อ๋อเหลือแต่หัวเนาะแสดงว่ามันขาดออกจากกันเนาะ
ใช่รู้ว่ารู้ว่ารู้ว่ามีการตัดเกิดขึ้นอ่ะ
จ้ะ
อ่ารู้ว่ามีการตัดเกิดขึ้น
อืม
อ่าทีนี้ไม่รู้ว่าหางมันหายไปไหน
อืม
เอ่ออีกตัวหนึ่งก็ไม่รู้หายไปไหนพออีกตัวหนึ่งก็ถูกตัดแล้วก็ยังแผ่แม่เบี้ยได้ก็น่ากลัวนั่นแหละแค่นั้นแหละค่ะ
อืม จ้ะขอบคุณมากค่ะ
ฝันจ้า
ดรแต๋วก็สัมภาษณ์สดๆกับดรกันภัยเลยนะคะหลังจากที่ไปวัดทับกระดานมาเรียบร้อยนะคะขอบคุณมากค่ะ
กำลัง on way on way อยู่ตอนนี้ค่ะเมฆสวยจัง
ก็มีเพื่อนๆฝากถามดรแต๋วเมื่อคืนนะคะว่าที่ดรแต๋วบอกว่าเออมีแฟนเก่าอ่ะมีคนฝันว่าแฟนเก่าอ่ะมาดูดนมแล้วดรแต๋วแปลความฝันว่ามะเร็งเต้านมอ่ะมันหมายความว่ายังไงนะอ่ามีคนไลน์มาถามนะคะนางบูนค่ะนางบูนก็บอกว่าบูนบูนแฟนเก่ามาดูดนมเนี่ยหมายความว่าเป็นมะเร็งเต้านมก็หมายความว่าแฟนเก่าอ่ะเป็นเนื้อร้ายไง <laughs> เป็นเนื้อร้ายที่เราต้องตัดทิ้งใช่ไหมคะแล้วทีนี้เนื้อร้ายอันนั้นมาดูดนมเราเขาก็เรียกว่ามะเร็งเต้านมไงคะ <laughs> อ่าสำหรับช่วงนี้นะคะเขาเรียกว่ามะเร็งเต้านมค่ะเข้าใจแล้วใช่ไหมจ๊ะ สวัสดีค่ะเพื่อนๆ วันนี้ก็เป็นวันศุกร์ที่ สิบเจ็ด มิถุนายน สองพันห้าร้อยหกสิบห้า นะคะ ดร.แต๋วก็จะมาเล่าความฝันของของดร.กันภัยให้ฟังเนาะ เพราะว่าดร.กันภัย เล่าให้ฟังตอนที่ไปวัดทับกระดานพุ่มพวงดวงจันทร์นะคะ ก็เล่ากันในรถเลยนะคะ แล้วก็ ก็นึกถึงเรื่องของงูของดร.กันภัยมาตลอดแหละ เพราะว่าคนอื่นเขาก็ฝันที่เกี่ยวกับงูกันทั้งนั้นเลยนะคะงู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 บ้างเห็ดบ้างนะคะ ฝันที่เกี่ยวกับงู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 อะไรอย่างเงี้ยนะคะ ก็เป็นเรื่องของความฝันที่น่าสนใจมากๆเลยนะคะ เขาฝันว่างูสองตัวนะคะ แล้วมีอยู่ตัวหนึ่งเป็นงูสีดำนะ เขาก็แบบอืมแบบเอามีดสับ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 แบบฟันคออะไรประมาณเนี้ยนะคะ แล้วก็คอคงขาดอะไรเงี้ย เหลือแต่หัวแม่เบี้ย อ่า แผ่แม่เบี้ยนะคะ อ่า แผ่แม่เบี้ยปุ๊บ แล้วดร.กันภัยก็ บอกว่าจบแค่นั้นแหละ แล้วหลังจากนั้นดร.กันภัยก็ลืมซื้อหวยแล้วมั้ง คงจะลืมซื้อหวยนะ เพราะว่าเวลาดร.กันภัยฝันทีไรนะ หวยจะออกตลอดเลยนะ ดร.กันภัยเนี่ย อืม ไม่เคยพลาดสักที ไม่เคยพลาดสักที แล้วส่วนใหญ่จะเปาะออกไอ้ วันเดือนปีเกิดของดร.กันภัยอะ ประจำเลย อายุด้วย อายุด้วย ดร.กันภัยอะ เวลาเล่าความฝันทีไรนะ หวยจะออกพวก ถ้าไม่ศูนย์เจ็ดเจ็ดศูนย์ก็อายุห้าแปดห้าเจ็ดอย่างนี้ตลอดเลยนะ อ่า ฝันเนี่ย ฝันของดร.กันภัยเนี่ย ฝันที่เกี่ยวกับมีงูสองตัว แล้วก็พอฝันไปปุ๊บก็จะเหลือแต่หัวงู พอพูดคำว่าหัวงูเนี่ยมันเป็นสำนวนไทย พวกหัวงูอะไรเงี้ยนะคะ เราต้องรู้ว่าอันไหนคือสำนวนไทย อันไหนคืออย่างเงี้ย เราพอเรารู้ปุ๊บมันก็จะทำให้เราง่ายขึ้นไง พอบอกว่าหัวงูเนี่ยคือสำนวนไทย พอสำนวนไทยปุ๊บก็จะต้องเป็นวันภาษาไทยแห่งชาติ อ่า เป็นวัน เป็นวันภาษาไทยแห่งชาตินะ เรา เราต้องรู้ เราต้องรู้ด้วยไง พอดีเรารู้ไง เราก็เลย เราก็เลยง่าย ง่ายไง เพราะว่าวัน วันภาษาไทยแห่งชาติก็คือวันที่ ยี่สิบเก้า กรกฎาคม อ่า สองพันห้าร้อยห้า นี่ ไอ้ตั้งแต่ปี สองพันห้าร้อยห้า นะนะ คือ หวยเคยออก ศูนย์ห้า อะไรไง พอออก ศูนย์ห้า อ๋อ ก็คือวันภาษาไทยแห่งชาติที่ออกพศสองพันห้าร้อยห้า ไง แต่ทีนี้คณะรัฐมนตรีเนี่ย เขาเห็นชอบเมื่อวันที่ สิบสาม สิบสาม กรกฎาคม สองพันห้าร้อยสี่สิบสอง นะว่า เออ ให้วันที่ ยี่สิบเก้า กรกฎาคมนะ ของทุกปีนะ เป็นวันภาษาไทยแห่งชาติ เนื่องจากว่าเป็นวันที่ระลึก ระลึกถึงนะคะ อ่า ระลึกถึงที่ในหลวงรัชกาลที่เก้านะคะ ทรง ทรงบรรยายนะคะ ทรงบรรยายเรื่องของปัญหาการใช้คำไทย อ่า ที่จุฬาลงกรณ์มหาวิทยาลัยนะคะ เมื่อวันที่ ยี่สิบเก้า กรกฎาคม สองพันห้าร้อยห้า นะคะ ก็เลยทำให้ ทำให้แบบ รัฐมนตรีต่างๆนะคะ ก็เห็นชอบนะคะว่า เออ ควรจะกำหนดนะ ให้วันที่ ยี่สิบเก้า เป็นวัน ภาษาไทยแห่งชาตินะคะ ก็คือตอนที่ในหลวงรัชกาลที่เก้านะคะ ทรงห่วงใยพระสงฆ์นิกรของพระของพระองค์นะคะ เรื่องของการใช้ภาษาไง เรื่องของการใช้ภาษาที่แบบว่าฟุ่มเฟือยบ้างใช้ไม่ถูกบ้างอย่างนี้นะคะ คือแบบมีแล้วก็บัญญัติใหม่อย่างเงี้ยนะคะ ก็เป็นการฟุ่มเฟือยไง อ่า แล้วก็ไม่รู้ว่าเออ ใช้ถูกไม่ถูกอะไรประมาณนั้นนะคะ ในหลวงรัชกาลที่เก้าทรงห่วงใยเรื่องของการใช้ภาษา แล้วก็พอเราฝันต่างๆนะคะ จะเกี่ยวกับคำสำนวนไทยต่างๆนะคะ มันจะมี มันจะมีคำสุภาษิตคำ อ่า คำสุภาษิตคำ อะไรอะ สำนวนอ่าต่างๆนะคะ เราก็ต้องนึกถึงเลขยี่สิบเก้าไว้ไว้ก่อนเลยนะคะ แล้วหัวงูอ่ะยังหมายถึงโน่นนะเกี่ยวกับการเมืองนะคะ การเมืองก็คือพรรคประชากรไทยอ่ะที่พูดถึงเรื่องงูเห่านะคะ งูเห่าสิบสอง สิบสามตัวนะคะ อ่ากลุ่มปากน้ำนะคะ ก็เป็นหัวหน้างูเห่าอย่างนี้นะคะ ก็มีใช่ไหมคะ มีหวยเลขสิบสามด้วยใช่ไหมคะเนี่ยอ่างูเห่านะคะสิบสามตัว ถ้าฝันเกี่ยวกับงูจะเป็นพวก นึกถึงเลยนะคะ ถ้าเป็นงูเห่าก็ต้องเป็นสิบสามตัวนะคะ แต่ถ้าไม่เป็นงูเห่า ถ้าไม่เป็นงูเห่าเราก็เราก็ต้องนึกถึงเลขนี้เหมือนกันนะคะ เพราะว่าบางทีเขาไม่ได้ฝันว่าเป็นงูเห่าหรอกนะ อ่า บางทีเขาเป็นงูอื่น แต่เราก็ต้องนึกถึงพวกงูเห่านะ เพราะว่างูเห่ามันเป็นงูที่สากลไง อ่า งู งูเห่าเป็นสากล เพราะว่าสากลก็คือเลขสิบสาม แล้วทีนี้ ดอกเตอร์กันภัยอ่ะ เขาฝันเห็นงู งูที่แบบงูปกตินะ เขาเรียกว่างูมะเสงอ่ะ งูมะเสงคืองูที่ไม่มี ไม่มีแขนไม่มีขา ถ้างู ถ้างูมะโลงอ่ะ งูใหญ่อ่ะ อย่างนั้นเขาเรียกว่าพวกตัวมังกร พญานาคอย่างเงี้ยนะคะ อันนั้นเขาเรียกว่างูใหญ่ อันนั้นเรียกว่างูมะ งูมะโลง อันนั้นงูมะโลงนะคะ แต่อันเนี้ยเขาเรียกว่างูมะเสง พอมะเสงก็จะเป็นเลขหก อ่ะ มีเลขหกไหมเนี่ย ถ้างูพวกอย่างเงี้ยเขาเรียกว่ามองให้ถึงเลขเป็นเลขหกนะ ถ้าไม่เลขหกก็เลขหนึ่ง แต่จริงๆจะต้องมีสอง สองเลขเนี่ย งูนะคะ งูที่แบบไม่มีแขนไม่มีขา ที่แบบไม่ใช่มังกร แล้วก็ที่ไม่ใช่เป็นพญานาคอ่ะ แบบนั้นอ่ะ ถ้าแบบเนี้ยเขาเรียกว่าเลขหกเนี่ย เลขหกกับเลขหนึ่งนะ ตัวใดตัวหนึ่งจะมานะ ถ้างูแบบนี้นะ อ่า แล้วทีนี้เขามีสองตัว พอเขามีสองตัวปุ๊บ มันก็เลยมาออกเป็นเลขสองนะ แล้วเลขหกมาอยู่ตรงนี้ อ่า เลขหกอยู่ตรงนี้ ไม่ใช่ว่างูตัวนี้คือเลขเก้าสองนะ ไม่ใช่นะ งูตัวนี้จะเป็นเลขสอง เลขเก้าจะเป็นตัวอื่น แต่งูอันนี้คือมะเสง อ่า มะเสง มีสองตัวนะคะ อ่า ฝันของดอกเตอร์กันภัยก็นี่แหละค่ะ ถ้าสมมุติว่าใครไม่รู้จะแปลความเรื่องงูว่าแปลยังไงนะคะ เอาเลขนี้ไปใช้เลยนะคะ ถ้างูที่มีขามีแขนนะคะ ต้องเป็นเลขห้า แต่ถ้างูที่ไม่มีขาไม่มีแขนนะคะ เป็นเลขหก อ่า แบบนี้เลยนะคะ สำหรับคลิปนะคะ โปรดใช้วิจารณญาณในการรับชมรับฟังค่ะ